หลายคนเคยสงสัยว่าช่วงท้ายของการเป็นนักศึกษาเขาทำอะไรกัน
กลับไปเรียนต่อให้จบ
ค้นหาตัวเองก่อนแล้วก็อาจจะต่อโทค่ะ
เรียนต่อครับ
ฝึกงานครับ
ฝึกงาน ฝึกงาน
ใช่ คำตอบคือหาที่ฝึกงานที่ใกล้เคียงกับความฝัน และพวกเราก็ค้นพบโครงการนี้ ThaiBev Internship โครงการที่กว่าจะเข้าได้นะ ยากมาก feel เหมือนสมัครงานอะแต่ขอโทษนะ พอได้ปุ๊บอะอย่าง proud เลย พูดแล้วตัวยังลอยๆอยู่เลยทุกคน
ปันมีความสนใจในด้าน Food and Beverage Business อยู่แล้ว ก็อยากรู้ว่า เอ๊ะแล้วถ้ามาอยู่ใน company เนี้ย marketing role แบบมี opportunity อะไรบ้าง อยากมาเรียนรู้เพิ่มเติม ก็เลยลอง apply ดูค่ะ ได้ทำงานโปรเจกต์ที่จะได้เอาไปใช้จริงๆ ได้ทำงานร่วมกับทีม ซึ่งปันรู้สึกว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราได้ brainstorm จะว่าท้าทายก็ไม่เชิงค่ะ แต่ว่าเรียกว่าเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนมากกว่า พอเราเริ่มมาสัมผัสจริงๆ จาก challenge มันก็กลายเป็นความสนุกมากกว่า
ที่นี่ก็ให้หนูได้ลองทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ต้องดูแลส่วนออนไลน์ของร้านอาหาร พอมาลองทำจริงๆอะค่ะ มันไม่ใช่แค่ออนไลน์ในเรื่องของการสื่อสารนะคะ กระบวนการกว่าที่จะมาถึงการสื่อสารออกไปเบื้องหน้าได้มันเป็นยังไง ก็คือหนูได้ลงมือทำในทุกๆส่วนเลยอะค่ะ ต้องไปถ่ายรูปไปออกกองตามร้านอาหารอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นดีค่ะ สนุกมาก
โปรเจกต์ตอนนี้ที่กำลังทำก็มี Sustainability Expo แล้วก็จะมีโปรเจกต์ของตัวเองที่จะทำที่สามย่านมิตรทาวน์ Sustainability เอส ดี จี Board Game ความท้าทายที่สุดก็คือว่าความเป็นไทยเบฟทุกอย่างที่ออกไปมันต้องมีคุณภาพ เพราะฉะนั้น detail งานนะครับ มันมีหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราต้องคิด แต่ว่าพี่ ๆ เขาก็จะช่วยบอกเราว่าเออเราต้อง concern ในเรื่องไหนดูในเรื่องไหนเป็นพิเศษ คือเราได้รู้จักตัวเองก่อนเลย หลาย ๆ ความสามารถหรือหลาย ๆ อย่างที่เราคิดว่าเออเราไม่สามารถทำได้แน่ ๆ อะไรเงี้ย แต่พอเรามาได้ฝึกงานที่เนี่ยเรารู้เลยว่าเฮ้ยจริง ๆ อ่ะมันดีกว่าที่เราคิดอีกเยอะ
ต้อง be open minded อะไรที่เราไม่แน่ใจอ่ะบางทีเราอาจจะกลัวเนาะว่าแบบเอ๊ะเราควรจะลองทำสิ่งนี้จริง ๆ หรือเปล่าแบบมันจะเข้ากับเราหรอ ในเมื่อโอกาสมันมาแล้วก็คว้าไว้ค่ะ
หนูมองว่าหนูได้เปิดรับโอกาสเยอะมากค่ะ เพราะว่าหนูได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่หนูไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ทำ
ที่นี่มีโอกาสเยอะมากที่จะทำให้เราได้ลองได้ก้าวออกจาก comfort zone ถ้าเราพร้อมที่จะค้นหาโอกาสที่นี่มีโอกาสให้เสมอ
การฝึกงานคือการวางเส้นทางอนาคตของตัวเองที่สำคัญมากๆเลย นี่คือสิ่งที่พวกเราได้ แต่ที่มากไปกว่านั้นนะ เราต้องมองเห็นทุกโอกาสที่เข้ามา เปิดรับ สร้างโอกาสในการเรียนรู้ ค้นหาโอกาสที่ใช่สำหรับตัวเอง และต้องพร้อมท้าทายไปกับมัน เอาเข้าจริงนะ การฝึกงานที่ไทยเบฟอะได้อะไรมากกว่าที่คิดจริงๆ อย่างน้อยที่สุดอะตัวเราเองก็จะไม่ปล่อยให้โอกาส กลายเป็นอากาศที่ผ่านลอยไป